สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ สวัสดีครับพบกับรายการ Class A นะครับรายการที่มาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนใน 1 นาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเป็นชั่วโมงคณิตศาสตร์กับเรื่องของการเปลี่ยนมุมองศาเป็นเรเดียนครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังครูแอนกันดีกว่าว่าเราจะสามารถเปลี่ยนมุมจากองศาไปเป็นเรเดียนได้ยังไงภายใน 1 นาทีครับ
Class A กับพี่แอนซียูไบนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนค่าหน่วยของมุมกัน ปกติเราจะรู้จักแค่หน่วยองศาอย่างเดียวถูกไหมคะ แต่ไม่ใช่ มันจะมีหน่วยเรเดียนอีก ถ้าโจทย์ให้มาว่า 30 องศาสามารถเปลี่ยนเป็นกี่เรเดียนเราก็ลองมาดูกันนะคะ เขาบอกว่า 180 องศาเนี่ยมีค่าเท่ากับ1พายเรเดียน และถ้า 30 องศาเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เราก็ดึงพายลงมาคูณ 30 หารด้วย 180 ค่าที่ได้ออกมาก็จะเท่ากับพายส่วน 6 นั่นเอง อันนี้ก็คือค่า 30 องศาเปลี่ยนเป็นเรเดียนเท่ากับพายส่วน 6 เรเดียนค่ะ ต่อมาเราอาจจะเปลี่ยนเรเดียนไปเป็นองศา พายส่วน 6 ก็จะเท่ากับค่าพายเรารู้แล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกไปก็คือ 180 แล้วก็แทนค่าพายเท่ากับ 180 หารด้วย 6 ซึ่งถ้าตัดทอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเท่ากับ 30 องศานั่นเองค่ะ อันนี้การเปลี่ยนมุมสลับไปสลับมาระหว่างองศากับเรเดียนค่ะ
เปลี่ยนง่ายก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับไอ้ค่าเรเดียนเนี่ยแค่เราเอาพายมาคำนวณก็สามารถหาหน่วยนี้ได้แล้ว จะเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนหรือเปลี่ยนเรเดียนกลับมาเป็นองศาเนี่ย <laughs> สบาย โอ้โห เป็นไงฮะชาว Class A สมองของเราเนี่ยระดับหัวกะทิของประเทศอยู่แล้วครับ เอาเป็นว่าชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะกลับมาตอบโจทย์กับปัญหาอะไรอีก เดี๋ยวติดตามชมได้กับ Class A ครับ
You were first to try, baby.